มาชั่วโมง อ๋อ สวัสดีครับ พามาชม ZX 200-1 ช่างแซมออชิดไปเลย ย้ายไปรับจ็อบครับ มาดูสไตล์การขับขึ้นเทรลเลอร์ของเขา ฮีโน่โปรเฟียครับ ยัด 12 ล้อ ยัดคานครับคันนี้จริงๆ 10 ล้อครับ นี่ดับเครื่องเลยเทรลเลอร์ไม่ต้องติดครับ โอ้ ขึ้นเองคนเดียวเลยอะ ดู โอ้ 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 ดึงเข้าไปเลยอะ ดูล้อนี้ไม่ติดพื้นครับ ล้อเนี้ย ดู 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 อุ้ย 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 ลอยสูงไหมนี่ ลอยสูงไหมนี่ อู้ อย่าบอกนะว่าเดินขึ้นอย่างนี้เลย เดินขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย นึกว่าเดินขึ้นแบบเมื่อกี้เลย อ๋อ โอ้โห เดินขึ้นสบายๆ เลยครับ ฮึบ ขึ้นลงบ่อยครับ น่าจะชินแล้ว ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวมาดูไอ้ล้อเล็กนี่มันจะติดพื้นไหม เอารถหนักเอา ปกติไม่ติดนะ โอ้ ไม่ติดครับ ไม่ถึง ไม่ถึงพื้นนะ ไม่ถึงอ่ะ ฮึบ ถอยมาอีกไหมนี่ บิดไปทางไหนเนี่ย บิดนิดหน่อยครับ ปึ๊บ อีก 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 ห่างอยู่ โอ้ หมอบได้ต่ำมากเลยดู ดับทำไม
เดี๋ยวเราไปลง
อยู่ตรงนี้เอง
เดี๋ยวก็ไปลง
โอ้ ออยเลอร์ ออยเลอร์ โอ้ ออยเลอร์อะไรไปเยอะแท้ ทำเองครับ ช่างแซม ต่อเอง ปกติไม่ใช่หัวนี้นะ วางหัวใหม่ครับ วางหัวโปรเฟีย แล้วก็ยัดเป็น 12 ล้อ มีแอร์ไหมนะ มีแอร์อีก ว้า ลมเต็มเร็วแท้วะ ตรงไปก่อน ตรงไปก่อน โอ้ อู้ เออ ล้อนั้นไม่ถึงพื้นเลยดู โอ้ ไป เดี๋ยวตามไปดูครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม